สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนการตั้งค่าอุปกรณ์เราเตอร์แบบ GUI ค่ะ อันดับแรกเราต้องวางอุปกรณ์ก่อนนะคะ Wireless Router หนึ่ง คอมพิวเตอร์ธรรมดา หนึ่ง ปรินเตอร์ หนึ่ง และก็ พี ซี เชื่อมต่อไร้สาย เราจะมาตั้งค่า Wireless Router ก่อนเลยนะคะ กดเข้าไปค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าตาของเขานะคะ กดไปที่ GUI ค่ะ จะไปตรง Setup ค่ะ อันนี้เขาจะมีให้เลือกนะคะว่าเชื่อมต่อแบบภายนอก หรืออะไรยังไง เราเลือกเชื่อมต่อภายนอกค่ะ เราก็ตั้งค่านี้จาก ห้าสิบ เป็น ยี่สิบ ต่อไปเราก็จะตั้งค่าตรง Wireless Setting นะคะ ตรง เอส เอส ไอ ดี นะคะ เขาให้ใส่ชื่อ ใส่ชื่อเข้าไปค่ะ ใส่ชื่ออะไรก็ได้นะคะ พอตั้งชื่อเสร็จแล้ว ก็กด Save ค่ะ แล้วไปที่ Wireless Security เลือก ดับเบิลยู อี พี
แล้วก็ตั้งรหัสนะคะ เป็นเลขฐาน สิบหก นะคะ ก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า A B C D E F นะคะ ก็เราจะตั้ง A หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตั้งเสร็จแล้วก็กด Save ค่ะ เราสามารถดูการตั้งค่าของเราได้ตรง Status นะคะ แล้วก็กด Wireless Network อันนี้จะเป็นชื่อที่เราตั้งนะคะ ก็เสร็จแล้วก็กดกากบาท ก็ตั้ง Wireless Router เสร็จแล้ว ต่อไปนะคะ เราก็จะต่อสายตรงนะคะ จากคอมพิวเตอร์ธรรมดา ไปยัง Wireless Router ค่ะ แล้วก็ตั้งค่าตรง Printer นะคะ กดเข้าไปค่ะ กด Config เลือก ดี เอช ซี พี นะคะ แล้วก็กากบาท ใส่สายให้เขานะคะ สายแลนต่อไปยัง Wireless Router ต่อไปก็จะเป็นการตั้งค่าที่คอมพิวเตอร์ธรรมดานะ ก็กดเข้าไป กด Desktop กด ไอ พี นะคะ เลือก ดี เอช ซี พี เราจะขอ ไอ พี address จาก Wireless Router นะคะ ก็รอสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเขาจะขึ้นมาให้ ถ้าขึ้นสีเขียวแล้วก็แสดงว่าเขาขึ้นให้แล้วนะคะ ก็กดดูได้ กดผิดนะคะ นี่ค่ะ ไอ พี address ที่ได้จาก Wireless Router นะคะ ก็จะเป็น หนึ่งศูนย์สอง ดูตรง printer นะคะว่าได้หรือยัง รอสักครู่ค่ะ เดี๋ยวเขาก็ได้ ปึ๊บ อ่ะ ได้แล้วนะคะ ไอ พี เป็นอันนี้นะคะ กดแบบนี้เป็น หนึ่งศูนย์สาม นะคะ ต่อไปเราจะมาตั้งค่าตรง พี ซี เชื่อมต่อไร้สายค่ะ ให้กดเข้าไปกด Desktop แล้วก็ พี ซี Wireless นะคะ กด Connect อันนี้จะเป็นชื่อที่เราตั้งไว้นะคะ ให้กด Connect อีกทีหนึ่งค่ะ เขาจะให้ใส่รหัสที่เราตั้งไว้ที่เป็นเลขฐานหกนะคะ ก็ใส่เลย ใส่เสร็จแล้วก็กด Connect ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะในการตั้งค่าอุปกรณ์แบบอุปกรณ์เราเตอร์แบบ จี ยู ไอ ค่ะ